ครับ กำลังเทนะฮะ นี่6คิวนะฮะเที่ยวแรก6คิวมันทั้งหมด12คิวคือก็น่าจะเป็นอีกเที่ยวนึง บ้านศิลปะแนวไพรนะครับนี่เป็นรีโนเวท
ข้างนี้ก็
โอ้ อัน25คิวก็พอ ครับครับ อ๋อ ครับได้ครับได้ครับ ตามนั่นแหละ
มีทางไปเอาขึ้นปูนใส่หน่อย
ครับครับ โอ้เยอะแยะเลยเนาะ
เอา5 คิว
เที่ยว25คิวพอดี
ปูนมาใส่อีก
โอ้เจ๋วเลย
มันก็เลยลดลง
ครับครับครับ เห็นคุณ อนุกูลบอก คัน25คิวนะฮะ คันแรก6คิว โอ้ได้เยอะเลยเนาะ <laughs> เยอะเลย ครับ นี่ครับเป็นการรีโนเวทนะครับ บ้านศิลปะแนวไทยนะฮะ เจ๋วเลย <laughs> ทุกเรียบเลย <laughs> โอ้ยถ้าคนผสมนี่เหนื่อยเลยเนาะ <laughs> รถมันสะดวก <laughs> ครับ นี่เป็นเทคโนโลยีนะฮะ
คิวนึงก็ปูน10 ลูก
เออ
คิวนึงปูน10 ลูก
ครับครับครับ
5 คิวก็50 ลูก
อืม <laughs> ครับครับ ครับ
คิวละ10 ลูกอะ
ครับ ครับ
เนี่ย10 คิวเป็นไง10 คิว100 ลูก